โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ 21 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ข้าพเจ้านางณัฐนีศรีสุข ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ โรงเรียนกวนวันวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย ขอนำเสนอผลงานเพื่อพิจารณาคัดเลือก การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาทัศนศิลป์ เรื่องการพัฒนาสมรรถนะการสร้างสรรค์ศิลปะ ด้วยแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านโครงงานอาชีพ Project Based Learning การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ด้วยเทคนิคภาพพิมพ์ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนกวนวันวิทยา การพัฒนาทักษะคือหัวใจสำคัญของการศึกษา ความคิดสร้างสรรค์เป็นทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรมสำหรับศตวรรษที่ 21 และนักวิชาการในประเทศไทยเสนอว่า ความคิดสร้างสรรค์เป็นทักษะที่จะผลักดันให้นโยบายประเทศไทยในยุค 4.0 ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันและความคิดสร้างสรรค์ยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เมื่อประเทศไทยพยายามส่งเสริมโครงการ พัฒนานวัตกรรมของคนไทยอาจกล่าวได้ว่า ความคิดสร้างสรรค์เป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยให้โครงการต่างๆของประเทศไทยประสบผลสำเร็จ และนักเรียนหรือเยาวชนที่มีความคิดสร้างสรรค์ จะกลายเป็นบุคคลที่จะช่วยนำประเทศไทยไปสู่เป้าหมายที่เราคาดหวังได้ การพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถด้านการคิดสร้างสรรค์ จึงมีความจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งควรเริ่มต้นที่การพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถในด้านความคิดสร้างสรรค์ต่อไป การกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงการ วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาสมรรถนะความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบ Project Based Learning การทำโครงงานอาชีพในเรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์เทคนิคภาพพิมพ์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนกวนวันวิทยา กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินโครงการ เชิงปริมาณนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 4 คน เชิงคุณภาพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 4 คน มีสมรรถนะการเรียนรู้สร้างสรรค์งานศิลปะ แนวทางการดำเนินงาน ดำเนินงานในรูปแบบ PDCA ขั้นเตรียมการ Plan ประชุมหารือชี้แจงการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเฉพาะกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ แจ้งวัตถุประสงค์แนวทางในการจัดกิจกรรมในแต่ละกิจกรรม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนกิจกรรมดังกล่าว เป็นไปตามวัตถุประสงค์ จัดเวทีให้ผู้เรียนได้ฝึกประสบการณ์ ในโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สู่ศตวรรษที่ 21 นำโครงสร้างหลักสูตรของโรงเรียนมาวิเคราะห์เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ กำหนดชื่อหน่วยการเรียนรู้ เขียนสาระสำคัญ และกำหนดเวลาเรียน ขั้นดำเนินการ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ ครบตามทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C ดังนี้ 3R คือทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อนักเรียนทุกคน 1. ทักษะการอ่าน ให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ค้นคว้าจากหนังสือ ใบงาน หรือรูปภาพ ที่คุณครูได้เตรียมมาให้ หรือศึกษาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ต่างๆ 2. ทักษะการเขียน ให้นักเรียนเขียนสรุปในเรื่องที่คุณครูให้ศึกษา และถ่ายทอดออกมาเป็นข้อความในการกำหนดวัตถุประสงค์ และขั้นตอนการทำโครงงาน 3. ทักษะการคิดคำนวณ นักเรียนสามารถคำนวณเพื่อให้ผลงานที่ออกมาใช้วัสดุอุปกรณ์ คำนวณราคาวัสดุที่ใช้ในการทำงานภาพพิมพ์ในครั้งนี้ ให้ออกมาอย่างประหยัดและคุ้มค่ามากที่สุด 8C คือทักษะที่สามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนรู้ 1. คิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ไขปัญหาได้ การคิดอย่างมีเหตุผลเช่น งานชิ้นนี้จะใช้วัสดุชนิดใด ลายใด ใช้เทคนิคการแกะแบบใด จึงจะมีความเหมาะสมและมีความสวยงามลงตัว 2. คิดอย่างสร้างสรรค์ คิดเชิงนวัตกรรม ร่วมกันคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้มีความโดดเด่น และลวดลายใหม่ๆ 3. ความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำ นักเรียนช่วยกันเสนอแนะการสร้างสรรค์งานขึ้นมา มีการทำงานเป็นทีมและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความเข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรม กระบวนการคิดข้ามวัฒนธรรม นักเรียนมีความเข้าใจวัฒนธรรมในท้องถิ่น รวมทั้งท้องถิ่นของตัวเองด้วย ในการค้นหาลวดลายในการนำมาออกแบบภาพพิมพ์ของตนเอง ทักษะในการสื่อสาร และการรู้เท่าทันสื่อ คือการศึกษาข้อมูลข่าวสารต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องกับลวดลายงานของตนเอง ความนิยม ความทันสมัย ให้ทันยุคทันสมัยในยุคโลกโซเชียล ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และการรู้เท่าทันเทคโนโลยี ให้นักเรียนค้นคว้าลวดลายภาพพิมพ์ ที่เป็นลวดลายเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวหนองคาย ทางอินเทอร์เน็ต และตามแพลตฟอร์มต่างๆ ทักษะทางอาชีพและการเรียนรู้ การสร้างภาพพิมพ์ให้มีความสวยงาม สามารถสร้างอาชีพในอนาคตได้ มีการปรับประยุกต์ให้เข้ากับสมัยเช่น อาชีพการทำซิลสกรีน สกรีนเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า และอื่นๆได้ มีคุณธรรม มีเมตตากรุณา มีระเบียบวินัย นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ช่วยเหลือกัน เมื่อเกิดปัญหา มีความรักต่อครูอาจารย์ มีปัญหาก็กล้าที่จะเข้ามาปรึกษาได้ 3. ขั้นตรวจสอบและประเมินผลพัฒนา นักเรียนมีการตรวจสอบผลการปฏิบัติงานของตนเองและเพื่อนในทีม ครูมีการประเมินผลงานและสะท้อนความรู้สึกให้กับนักเรียนได้รับฟัง 4. ขั้นสรุปและรายงาน สรุป อภิปรายปัญหาและอุปสรรคในการพัฒนา มีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการสรุปและรายงานผลเป็นระยะระยะ นักเรียนมีสมรรถนะความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบการทำโครงงานอาชีพ ในเรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ เทคนิคภาพพิมพ์ โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ผ่านการวัดผลประเมินผล100% และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่ดี ผลสำเร็จของการดำเนินงาน ผลต่อนักเรียน 1. นักเรียนมีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ มีการจัดองค์ประกอบศิลป์ การออกแบบภาพพิมพ์ มีลักษณะเฉพาะตนเองไม่ซ้ำใคร 2. นักเรียนมีความคิดในลักษณะริเริ่มสร้างสรรค์ หรือสติปัญญาที่ทำให้เกิดความคิดที่แตกต่างจากผู้อื่น 3. นักเรียนสร้างผลงานที่มีความแปลกใหม่ มีคุณค่า ดี สวยงาม และก่อให้เกิดสุนทรียภาพทางทัศนศิลป์ ผลต่อสถานศึกษา 1. โรงเรียนเป็นที่ยอมรับและศรัทธาต่อผู้ปกครองและชุมชน 2. โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ผลต่อชุมชน ชุมชนมีความมั่นใจในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ชุมชนมีความภาคภูมิใจศรัทธาต่อโรงเรียน ชุมชนสามารถใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนในการฝึกวิชาชีพได้ ปัจจัยความสำเร็จ 1. นักเรียนมีความตั้งใจ ให้ความร่วมมือ สนใจใฝ่เรียนรู้ ฝึกคิดวิเคราะห์ ประเมินตนเอง 2. ครูผู้สอนทุ่มเทเสียสละพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดความรู้ทันสมัย มีการจัดกิจกรรมสอดคล้องกับบริบทของนักเรียน โรงเรียน และชุมชน 3. การสนับสนุนให้กำลังใจจากฝ่ายผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน และโรงเรียน เงื่อนไขความสำเร็จ ผู้เรียนจะมีสมรรถนะการเรียนรู้สร้างสรรค์ศิลปะ จะต้องเป็นผู้มีวินัย มีความคิดสร้างสรรค์ มีความรับผิดชอบในการทำงานให้สำเร็จ การต่อยอดพัฒนาวิธีการปฏิบัติที่ดี 1. การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ศิลปะด้วยเทคนิคอื่นๆต่อไป 2. พัฒนาให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนอย่างหลากหลาย 3. นำนักเรียนสู่สถานประกอบการเพื่อฝึกทักษะอาชีพต่อไป ขอขอบพระคุณ นายพรายชุมพลเหลืองาม ผู้อำนวยการโรงเรียนกวนวันวิทยา และคณะครูทุกท่าน ที่สนับสนุนให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือ ให้การจัดทำผลงานครั้งนี้สำเร็จได้ด้วยดี และขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ได้ร่วมส่งผลงานพร้อมกันนี้ ขอบคุณค่ะ